โอ้ แม่ โอ้ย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 เดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำพี่ใจเย็นใจเย็น โอ้ พอก่อนพี่ อ๋อ หมอนฝั่งนี้มันใหญ่ไป โอ้ใจหายใจคว่ำ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมอาทินทบบัณฑิต อ่ะคลิปที่2เรา จมครับ อ่ะช่วยกันครับลองวินล้อดู ถอดพานไถไปแล้ว สองสูบสุดเปรี้ยวเลย อึบอึบอึบ แม่หน้านี่หายเลย
ขี้ขโมยเอาไปได้บ้าง เขาก็ตายใน ข้างหน้าไปเปลี่ยน มันอยากจะไป ว่างกัน แจกไป
นี่ขนาดรถเล็กนะครับ ถ้ารถใหญ่นี่ไม่ต้องพูดเลย หมดสิทธิ์ลง ไถจบไปแล้ว3 ไร่
ในตัวยัดเลยทีนี้ ทีนี้ไม่ต้องวิ่งแล้วยัดเลย ยัดแล้วหมุนลากคันเกียร์คันเกียร์ไม่พังเลย ข้างหน้าลอยนี่ จะดีมากแค่ไหน ไปวิ่งนี่แหละคุณไปตรงนั้นให้เกียบให้ล้อหน้ามันนั่งไม้ได้ เอาเจียนี่ได้ โอ้โห ได้ที่เรา ได้เลย เอาอย่างไรมา
เจ้าของนาครับต้องช่วยกันด้วย
จะได้
เนี่ยนี่มั้ยมาอันหนึ่ง
มีแห้งแล้ว
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
ให้คนรอนี่ไหม
ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวให้มันดีขึ้นทั้งคู่เลย ผมยังไงได้ครับพี่คุณจะก่อน หน้ามันติดเบาไง
โอ้ขนาดเดินยังหายเลยเนาะ คนยังจมเลย
โอ้โหสมอง
สมองสมอง
สมองสมองสมอง สมอง
สมอง
มาแล้วสมอง สมอง สมอง มาทำเกียร์เสร็จเลย ไป ที่จะได้ไปตรง
โอ้ไม่เคยติดขนาดนี้ที ที่ทุ่งนาก็ลงก็แป๊บเดียว วิ่งรอบเดียวก็หนีแหละ
เดินหน้าไม่ได้นะ
ฮะ
เดินหน้าไม่ได้
นี่มันติดตรงนี้แหละพี่ทำไมมันไม่ถอยอ่ะ เท้าหน้ามันติดดินหมดเลยนะ
ตั้งแต่มาเป็นเขยที่นี่เพิ่งเห็นเพิ่งติดหนานี้เนี่ย ไม่เคยติดขนาดนี้ที
อ่ะ อันนี้ไปได้อยู่พี่
เอาที่เรายกด้านหน้าได้
ใจเย็น
ยกไม่มีอะไรจะรอง
เดี๋ยวข้าต้นใจเพียง ว่าจะไปช่วยหมู่บ้าน
ไอ้มีไม้ไอ้นั่นนะ ไม้สามง่าม
เนี่ยถ้าเลยตรงนี้ไปแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เมื่อกี้มันไอ้นี่นะ
อ่ะอีกสักรอบหนึ่งครับ ถอยหลังคราวนี้ แม่ ท่อแต่งมาซะด้วยนะฮะ อ่ะ15แรงรถครับบวกกับแรงสมอง แรงคนแรงใจ
ตามมาลงเลยอ่ะ
โอ้
เอาปูนทิ้งออกก่อนพี่
หน้านี่หายเลยฮะ
เอาปูนทิ้งตรงเนี้ย แต่เมื่อกี้มันขยับนิดนึงเลย
โอ้เอาค่อยๆวินขึ้นไปครับขึ้นเทอนิดก็ยังดี หนักเครื่องหนักหน้าเลยฮะ สองสูบคูโบต้าครับ โอ้ พี่แกบอกว่าตั้งแต่มาเป็นเขย บุรีรัมย์บ้านกรวดยังไม่เคยติดขนาดนี้สักที ปกติไม่ออกรับจ้างนะครับ ปีนี้เป็นคิวของเขาแหละ เพราะว่ารถใหญ่นั้นหมดสิทธิ์ลงฮะ
ติดดินก้อนนี่เลย
เล็กนะครับเล็กนะครับ คันเล็กๆเล็กนะครับอย่าเอากัน ได้แล้ว
แหมงานใหญ่เลยครับถ้าแบบนี้
เดี๋ยวเราพี่
ได้แล้ว เดี๋ยวจะกักเนี่ย
แต่พนักงานจมเลยดู
เรื่อยเรื่อย เรื่อยเลย ดันหน้า เอาเลยสองฝั่งเลย
อ่ะเดี๋ยวมาวินกันต่อฮะ
เอานะ
อ่ะเอาใจช่วยกันครับ โอ้ แม่ อุ้ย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 เดี๋ยวความพี่ใจเย็นใจเย็น โอ้ พอก่อนพี่ อ๋อ หมอนฝั่งนี้มันใหญ่ไป โอ้ใจหายใจคว่ำ เอาลุงสาดเลย อ่ะเจ้าของนาครับอะไรที่อยู่ใกล้ฮะ เต็มที่ครับออกแรงกัน เอาครับติดตามนะฮะติดตามในคลิปต่อไปของเรา ถือว่าสาหัสอยู่ครับ
จมด้านหน้านี่แหละมันหนัก
เล็กๆแต่ว่าเรื่องใหญ่เลยเหรอฮะแบบนี้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกัน ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ
ขึ้นไหม
ยังสู้ทุกวินาทีอยู่
ขึ้นไหมไม่ขึ้นรถไถมึงนะ ไม่ขึ้นหรอก
แล้วรถไฟมันมาก็เอามาไหม
ฮะ
รถไฟใหญ่มันก็เอามาไหม